ขอน้อมน้อมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบและกราบอันเตและหมู่สมณะทุกรูป อาเจริญธรรมเสียงดีญาติโยมทั้งหลาย วันจันทร์ที่สิบสาม มกราคม พุทธศักราชสองพันหกสิบแปด เกือบไปเลยเมื่อกี้เนี่ย มันจะเผลอหกสิบเจ็ด ปฏิทินไม่ได้ฉีก มาลองดูนะ ยังวันอาทิตย์อยู่ วันวันจันทร์แล้ว นะอากาศร้อนอากาศหนาว ฝน เราก็ปฏิบัติธรรมมาเนาะ ทั้งปีทั้งชาตินี่แหละ หรือว่าใครปฏิบัติธรรมแค่เอาแค่ฤดูฝน แค่พรรษา พรรษาแปลว่าฝนนะ แค่สามเดือนหนึ่ง น้อยไปนะโยมเล็กนะ อีกเก้าเดือนไปทำอะไร เออแล้วก็เหมาหมดดิ เออทั้งฤดูร้อนฝนหนาว หนาวก็ได้ปฏิบัติธรรม ร้อนเราก็ได้ปฏิบัติธรรม ฝนตก เราก็ไม่ให้มันเปียกดิ เออเรื่องอะไรจะไปเปียกฝนนะนะ ถ้าไม่สมควรให้เปียกแล้วก็ไม่เปียกดิ เออ จิตใจเราเป็นยังไง มันมีดูดมีผลักไหม มีชอบมีชังไหม หนาว ชอบหรือไม่ชอบ ไม่ นาน ยังมีตัวผลักอยู่ไม่ชอบไม่ไม่ชอบไม่ชอบเนี่ย บางคนชอบ หนาว หนาวที่ไหนไปที่นั่น เออแปลกมากเลย หนาว ก็ไป ฤดูกาลหนาวแล้วไปบนยอดดอยบ้าง บนภูบ้างนะ เออ รู้ว่าหนาวยังหอบ อะไรต่ออะไรไปนะไม่ไม่ฉลองหนาวเนาะเออ แค่สีมาโศกเมื่อเช้าลงไปในโมกนะ ท่านท่านนาไทยว่าที่นี่สิบเอ็ดองศานะ ตอนลงไปโมกเมื่อเช้าเนี่ยหกโมง เช้าเมื่อเช้านี่นะ แต่ นี่ในในในโบสถ์เนี่ยนะ ถ้านอกจะลดหรือเปล่าด้วยนะ นี่พื้นที่เราไม่มีภูเขานะ มีที่ ที่เนิน สูงสูงต่ำต่ำ ท่านเอง ถ้าเป็นภูเขาแถววังน้ำเขียว แถวเขาใหญ่ น่าจะเย็นกว่านี้นะ นะโยมแดงนะ แล้วคุณไต่ เคยไปอยู่ไหม แถวปากช่อง อยู่น้ำเขียว หน้าหนาวนี่นะคุณต่อยนะ อาทิตย์ที่แล้ว มันมัน ปีที่แล้วเนาะ เออ ไปจังหวะช่วงหนาวก็ได้พิสูจน์หนาวกว่านี้แน่นอนเนาะ หนาวกว่านี้มันมีภูเขามีอะไร เออ ของเราแค่ที่ราบ มีป่าหย่อมเดียวตรงนี้แหละนะ นอกนั้นก็มีแต่ป่ามันสำปะหลังก็ ปลูกมันสำปะหลัง ของเราก็ อนุรักษ์ ป่าไว้ด้วย แต่ที่โล่งก็มี ไม่ใช่ปลูกป่าจะแน่นทุกพื้นที่เลยมาเลย แล้วก็มีที่แดดลงใช่ไหม มีที่ระบายมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ยเคหสถานที่ นะ เราไม่ใช่สัตว์ป่า อยู่ ตามป่าตามเขา <coughs> นั่นร้อนเย็น เราก็ดูใจเราเนาะ เออเคยอ่านใจตัวเองบ้างไหม เคยนานครั้งบ่อยครั้งไหม หรือว่านานๆครั้ง ตรวจใจตัวเอง บ่อยอยู่เนาะเออ เข้าท่าให้คะแนนตัวเองนะ วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วเออเราเผลอใจ ห่างใจบ้างหรือเปล่า ถ้างั้นก็ไปต้องไปอ่าน สโลกนู่นสโลกพ่อครูเขียนไว้นู่น ที่ต้นเสานู่นนะ ปันเต กรรมกรกุสโล ให้ลูกศิษย์เขียนให้แล้วก็เอามาติดให้นะสโลก สั้นๆพ่อครูเขียนไว้นานแล้ว เรื่องปี ปีหนึ่งแปดนะ ปีสองพันสิบแปดแล้วนะ นานแล้วนะ นั่งอยู่นี่ใครเคยไป ผู้ฐานเก่าแก่นะแห่งแรก คงคง แรกๆนะ ผู้ฐานแดนอโศกเนี่ย นั่งอยู่นี่ใครเคยไปบ้างคุณต่อยเคยไปนะ เคยไปเมื่อไร ไปช่วงหลังๆเคยไปอยู่เลย ไปไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเฉยๆเนาะ เราเคยไปไปอยู่ช่วงหนึ่ง ไปอยู่สักระยะหนึ่งแดนอโศกก็ยุบ ยุบแดนอโศกแล้วก็ ต้องขนย้ายหนังสือจากห้องสมุดอะไรต่างๆมาไว้ที่สันติอโศก ตอนหลังก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ยังเป็นของชาวโศกอยู่ในยุบแล้วก็ตาม นะเคยไปเยี่ยมเหมือนกัน หลายปีแล้วจำไม่ได้ นะถามโยมว่าถังขยะใหญ่ ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่โตมโหฬารเนี่ย โยมว่าถังขยะอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ที่ ลายไม่ไม่ ร่างกายเราเหรอเออถังขยะใหญ่เออ โยมโยมแดงบอกอยู่ที่ร่างกายเราเนาะ เออโยมเล็กไปอยู่ที่ไหน ทั้งหมดเออทั้งหมด เนี่ย โยมเลย อยู่ที่ใจเออ โยมนางนี่ชักแม่นกันมาแล้วนะอันนี้แม่นกันมาแล้วนะ ถังขยะใหญ่เนี่ย มาอยู่ที่อะไรนะ ที่ไม่ไม่ อันนี้ป่าช้า ไม่ใช่ไอ้นั้นมันหลุมฝังศพนะป่าช้า ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวจะแสลงหูเกินไปนะ ป่าช้าใหญ่ที่สุด อยู่ที่ใน ท้องเรานะ บางคนว่าท้องเรานี่แหละ ที่พิจารณาพิจารณาไปพิจารณามาก็มีส่วนจริงนะ เออ ป่าช้าใหญ่สุดแหม เราฝังศพอะไรต่ออะไรไปไม่น้อยกันนะ ปูปลากุ้งหอย กบเขียด อะไรต่างๆนกหนูนะ เออ แม่ อ่า เดี๋ยวจะเอาที่พระครูเขียนไว้นะ เป็นโครงอะไรนะ ถังขยะใหญ่หนึ่งนั้น คือใจเรารือ จึงดังถมอะไร ใส่ให้ สุขใส่ ทุกข์ใส่ไฉน หรโหดนักเวย อย่าโง่บ้าบอดใบ้ หยุดได้อรหันต์ หยุดใส่ถังขยะนะ หยุดใส่ถังเอาขยะมาใส่ถัง ใจนะ ถังขยะ ใหญ่หนึ่งนั้นคือใจเรารือ จึงประดังถังถมอะไร ใส่ให้ สุขก็ใส่ทุกข์ก็ใส่ ไฉน หรโหดนักเวย อย่าโง่บ้าบอดใบ้ หยุดได้ ก็อรหันต์ บทโครงสองคนนี้มีความคล้ายความเหมือนแต่ต่างกันอยู่นะ เออมีความต่างกันอยู่แต่ มีความเหมือนกันเปรียบจะเหมือนกันแต่มีความต่างกันอยู่ก็ได้นะ เออ เอ่อรู้แล้วนะ เรา เรามีสังถังขยะเกลี้ยงเกลาเปล่า สะอาด เอี่ยมเปล่า มีขยะเต็มไหมแต่ก่อนอาจจะเต็มเนอะ เต็มล้นชาล้นออกมาเลยนะถังขยะเนี่ย ใส่อะไร สุข ทุกข์สุขเพราะสุขโลกีอะไรนะ สุขโลกีมันมีทุกข์ ควบไปด้วยอ่ะ เป็นธรรมะสองอ่ะนะเทวะธรรมาเนี่ยธรรมะสองนะเนี่ยคือสุขกับทุกข์นี่แหละเนี่ยสุขโลกีเนี่ยพอเรา คนที่ อวิชชาก็แสวงหา สุขแบบนี้ใส่ตนเองนะ ใส่ไปในใจตัวเองเนี่ยแหละเนี่ย แต่พระครูบอกว่านี่คือ ขยะ สุขโลกีทุกข์ โลกีด้วยนะ นี่คือขยะใส่ไว้ในใจเรา ส่วนมากก็คือ ไอ้กิเลสทั้งหลายเนี่ยมันตัว มันหาหาสุขโลกุตระหรือหาสุขโลกีไอ้กิเลสนี่นะ มันดิ้นรนแสวงหาอะไร สุขโลกิยะ อืม เนี่ย ความโง่ของกิเลสนะ ถ้าเราเราไม่รู้ทันทันมันนะมันปลอมตัวมาเป็นแขก มาใส่อยู่เหมือนเป็นหนึ่งอันเดียวกับ ใจเรา แต่มันคนละฝาคนละตัว นะ มันเป็นตัวดีไหมกิเลสเนี่ยอยู่ในใจเราเนี่ยตัวร้าย ตัวมาร ตัวมารร้าย ทำให้เราทุกข์เดือดร้อนเนี่ยนะ ทุกข์น้ำตาร่วงน้ำตารินน้ำตาไหลมาหลายชาติแล้วนะ นับชาติไม่ถ้วนแล้วโยมติ๋ม นะ เราระลึกชาติไม่ได้
หลวงพ่อปณิโตคะน้ำตาสี่มหาสมุทรค่ะ
อืม อืม โอ้ สี่มหาสมุทร โอ้ ไม่ใช่แค่บึงนะ แค่บึงนี่น้อยไป น้ำตาสี่สามุทรเวียนว่ายตายเกิดตายเกิดตายเกิดนับชาติไม่ถ้วน ถ้ารวมน้ำตาที่เคยร้องไห้เสียใจ บางคนก็อกหักอกพังเลย อย่างนี้นะเสียใจต่างๆนานาเนี่ย ถูกเขาว่าเขา ด่าตำหนิเสียใจร้องไห้อย่างเงี้ย โอ้โห เสียงน้ำตาถ้ารองน้ำตาไว้นะรวมๆกันแล้ว อย่างที่โยมแดงว่า สี่มหาสมุทร ไม่ใช่แค่ทะเลอันดามันด้วยอ่าวไทยนะเออ สี่มหาสมุทร มัน ผืนน้ำมันโอ้โห มากมายใหญ่โตมหาศาลนะ จนกระทั่งปลาใหญ่ ปลาใหญ่นะต้องอยู่น้ำลึกน้ำตื้น ต้องอยู่น้ำลึก เรือใหญ่ๆเรือเดินสมุทรใหญ่ๆต้องต้องกินน้ำลึก มาวิ่งตามคลองตามอะไรไม่ได้แม่น้ำไม่ได้นะต้องอยู่ท่าเรือต้องทำยื่นออกไปในทะเลลึกๆไกลมันจะเทียบท่าได้ เดี๋ยวเกยตื้นลงไม่ได้เลย งั้นปลาใหญ่ๆเนี่ยนะ <coughs> ต้องอยู่ในมหาสมุทรใหญ่ สมัย เอ่อเคยเคยอ่านเจอในพระไตรปิฎกนะ ปลา อะไรนะ มิงคละ ติมิงคละเลย ตัวหนึ่งยาวเป็นร้อยโยชน์สองร้อยโยชน์ นะ โยชน์หนึ่งเนี่ย โยมต่อยรู้ป่ะว่าหนึ่งโยชน์หนึ่งกี่กิโล สิบหกกิโล นะ หนึ่งโยชน์ก็สิบหกกิโลก็คูณไปมันยาวขนาดไหนนะ แค่กิโลหนึ่งก็พันเมตรนะ หนึ่งกิโลเนี่ยพันเมตรนะโอ้โหมันก็ ยาวกี่เสาไฟฟ้านะ งั้น ปลามันใหญ่มากนะ ไม่ใช่ไม่วาฬอย่างทุกวันนี้ก็ไกลกว่าใหญ่แล้วนะปลาฉลามตัวใหญ่ก็ถือว่าใหญ่แล้วอันนี้ปลาติมิงคละ ที่ กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกในยุคก่อนนู้นยุคไดโนเสาร์ เต่าถึงล้านปีไหมอืม เต่าเต่าในยุยืนนะ เต่ายกเว้นมันไปติดติดบ่วงติดอะไรติด ติดตาข่ายอวนเขาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้อายุสั้นได้แต่มัน ถ้าอยู่ตามลำพังมันถ้ารอดปลอดภัยแล้วอายุยืน ไม่ตายง่ายหรอก ส่วนมากเขาจับเต่าได้แล้วเนี่ย เขาไม่ไปกินหรอกนะเต่าหรือตะภาพเนี่ย อ้าวถาม ถามโยมสำราญเนี่ยเคยเห็นเคยเห็นเต่าอยู่เนาะ เคยเห็นตะภาพ เคยเห็นอ้าวตะภาพกับเต่านี่มันต่างกันยังไงอ้าว เออ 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 ตะตะภาพนี่ ไอ้หลังคามันกระดองมันเนียนมันไม่มีมันไม่มี เป็นเป็นเป็นอะไรกันเป็นตารางตารางอะไรอย่างเงี้ยนะ เออตะภาพไม่เนะ มีครีบด้วย ตะภาพ
มันมีครีบ
เออ มีครีบมันด้วยใช่ไหม ถ้าที่รู้อะไรก็คือดูดูกระดองมันอะดูหลังมันนะนะ กรองงามมันเนียนมันไม่มีตารางอะไรเป็นเป็นเป็นช่องเป็นช่องไม่ต้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรนี่นะ นะ เนี่ยเราอย่าไป ดิ้นรนใฝ่หาอวิชชา เอาขยะมาใส่ใจเราอย่างพ่อครูว่าเนี่ยนะ ถังขยะใหญ่ก็คือใจเราเนี่ยแหละ กิเลสทั้งหลายเนี่ย โยมว่าเป็นขยะไหม
เป็น
ขยะทั้งนามธรรมนะเออ ขี้โกรธขี้โมโห
ที่อิจฉา
ขี้อิสาริษยา อิจฉา เออ จริงๆอิสาภาษาอีสาน ภาษาอีสานนี่พูดพูดถูกนะ ตรงบาลีนะ
ค่ะ
อิสาเนี่ยอิสาเนี่ย ถ้าภาษาสันสกฤตก็ริษยานะริษยา เนี่ยพวกนี้คือขยะทั้งสิ้นเลยนะ เอาแต่ใจตัวเอง ขี้รำคาญ อึดอัดขัดเคืองนะเอออันนี้กิเลสสายสายผลัก สาย โทสะมูลหรือตระกูลโกรธโกโกโกธะมูลก็ตระกูลโกรธนะ ถ้าสายราคะมูลก็กามราคะ อะไร มี
ชอบ
ชอบ
จ้ะ
สายชอบ สายรักสายชอบอะทางกามอะไรเนี่ยรักเออนั่นก็มีอีกด้านหนึ่ง จำไม่ได้มันมีเยอะนะ แต่กิเลสสายสายชอบเนี่ย จะเห็นได้ว่า อย่าไปเห็นแค่ขยะ ทางวัตถุนะเออขยะทางวัตถุ เศษพลาสติกเศษอะไรต่างๆเศษขยะอะไรที่ของทิ้งของขว้างอะไรต่างๆที่มันใช้ไม่ได้แล้วนะ ก็เอาไปทิ้ง นี่คือขยะแท้ๆเลยนะ แต่ขยะทางนามธรรมเราเนี่ย มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คือขยะในใจเราเนี่ยแหละคือกิเลสทั้งหลายนะ โยมเล็กว่า ควรจะอนุรักษ์ไว้ด้วยควรจะกระจัดทิ้ง
ขจัดทิ้งค่ะ
อืมคิดว่าสะสมไว้เนาะ สะสมขยะนี่ไว้ มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เรารู้เรารู้ด้วยญาณด้วยปัญญาของเรา
พอปัญญโตคะมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มันมีอาการอยู่ในใจ
เออมีมีอาการลิงคะนิมิต มีรูปเป็นอาการลิงคะนิมิต อุเทศ แต่ภาษาภาษาที่พระเจ้าตรัสไว้พระครูมากล่าวนะเนี่ยกิเลสทั้งหลายเนี่ย มันมีอาการลิงคะนิมิตอุเทศ ให้เรารู้ได้ด้วยญาณด้วยปัญญาของเรา ก็เลยเรียกว่ามันรูป นะ เป็นเป็นนาม แต่มัน นิมิตหมายให้เรารู้ได้ ญาณหรือปัญญาเราเป็นนามเข้าไปรู้รูปคือกิเลสทั้งหลายเนี่ยอีกที ก็เลยเรียกมันว่ารูป พระเจ้าให้มาดับ ดับรูปแล้วเนี่ยรูปในใจเราเนี่ยรูปนามรูปเรียกว่านามรูป ในใจเราเนี่ยดับไม่ใช่ดับนามรูปหาพุทธรูปนี้เป็นไรเนาะ ธาตุดินน้ำลมไฟ ไอ้ที่แท่งก้อนนี้ไปดับมันทำไมล่ะ ถึงเวลามาถึงอายุไขจะตายวันไหนก็ไม่รู้อะเนาะก็ช่างมันเออ ที่แน่ๆก็ตายภายในเจ็ดวันนี่แหละ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ใช่ไหม หรือว่าใครตายเกินเจ็ดวันนี่บ้างไม่มีหรอกนะแม้แต่ตัวผู้พูดเองก็ตาม ภายใต้เจ็ดวันนี่แหละ แต่กิเลสในใจเราเนี่ยมันเป็นรูปให้เรารู้ได้อาการราคะ ก็ แตกต่างลิงคะมีความต่างแตกต่างจาก โทสะพยาบาทอุปนาหะ ปฏิฆะ อรติยังไง เนี่ยมันก็มีความต่างกันกับสายสาย สายดูดกามกับสายดูดราคะอะไรนะสายดูดดูดเข้ามาหาตัวเองรักชอบเนี่ย แล้วก็สายผลักก็โทสะ พยาบาทอุปนาหะปฏิฆะขุ่นเคืองเนี่ยนะสายผลักนะ มันก็มีอยู่สองด้านเนี่ยนะ ที่เป็นขยะในใจเรา เราก็ต้องรู้ด้วยปัญญาของเราเป็นนาม ปัญญาเป็นนาม เข้าไปรู้กิเลสที่เป็นรูปนี่อีกที นะ บางคนเอ้ย กิเลสมันเป็นรูปยังไง มันไม่เห็นเป็นตัวเป็นตน ขี่ช้างสูบยามาเป็นตัวเป็นตนไม่ใช่นะ ตัวใหญ่ตัวเบ่งแต่รู้อาการมันใช่ไหม มันออกอาการยังไง อาการรุนแรงขนาดไหนตัวใหญ่ตัวเบ่งขนาดเท่าเสือเสือปลาหรือว่าเสือโคร่ง ตัวคำรามทีอย่างจะสิงโตราชสีห์โทโทสะเนาะ ออกอาการมาโอ้โหตัวรุนแรงมากออกมาเห็นปรากฏว่าตัวมันใหญ่เบ่งมากเนี่ยโทสะคราวนี้นะความโกรธคราวนี้นะ ไม่ใช่ตัวเล็กตัวจิ๋วนี่นะ เนี่ยจับตัวมันได้แล้ว เออไอตัวนี้จับมัน แม่นเลยนะ โอ้สักกยะเราเนะตัวสักกยะตัวใหญ่มากกิเลสตัวใหญ่ตัวเบ่งเนี่ยนะ เนี่ยเห็นอาการตัวตนของกิเลสอย่างนี้แหละ คือถ้าจับทำปฏิบัติธรรมแล้วไม่รู้ตัวตนของกิเลสเนี่ยจับกิเลสไม่ได้อะไร ก็ไม่รู้ปฏิบัติธรรมยังไงนะ ก็ปล่อยมันอยู่ไปเลี้ยงขุนมันไปนะ หา อะไรป้อน มันไปเนี่ยนะมันเรียกร้องอะไรก็หาให้
ถ้าเราปล่อยมันไปมันก็โตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ได้อาหารได้ของอะไร เสพได้เสวยมันก็อ้วนพีใหญ่ที่โตขึ้นอย่างที่โยมแดงว่าจริงๆอ่ะ กิเลสมันมีสองด้านนะ เคยฟังว่าครูมา เห็นอนิจจัง เห็นอนิจจังเนี่ยนะ เห็นอนิจจังอะไรก็ไม่เที่ยงร่างกายนี้ไม่เที่ยง เดี๋ยว หนังมันก็เหี่ยวมันก็ย่นเดี๋ยวฟันก็หลุดก็ร่วงอะไรนี่นะ ตาก็ฝ้าฟางผมก็เคยดำขลับเดี๋ยวก็งอกขาวโพลนเงี้ยไอ้นี่เขาไม่เที่ยงไอ้นี่มันรูปธรรมมันง่าย เมื่อเห็นด้วยตาเปล่าเด็กน้อยก็เห็นได้นะแต่เห็นความไม่เที่ยงของกิเลส ที่มันเป็นตัวนามธรรม ในใจเราเนี่ย มันอย่างที่โยมแดงว่ามันกำเริบเสืบสารใหญ่โต ใหญ่เบ่งก็เก่าได้นะเอ่อมากมายขึ้นมาได้ หรือก็ลดลงก็ได้ ลดจากร้อยหน่วย ลดลงเหลือเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเนี่ยทางวิราคะเห็นความจางคลายมันนะจางคลายลงมาได้เห็นเนี่ยนี่ทางทางดีนะ ถ้าทาง ทางแย่นะ ทางทาง ทางไม่ดีอ่ะนะ คือให้กิเลสมันเจริญงอกงามไพบูลย์มันจะดีได้ไงอ่ะโอ้จากร้อยหน่วยเป็นร้อยสิบร้อยยี่สิบใหญ่โตกว่าเก่าเลยนะโอ้โหตัวใหญ่ตัวเบ้งมากเลยนะ อันนี้ก็ไม่เที่ยงอีกแบบหนึ่ง ต้องเห็นความไม่เที่ยงของเรามันลดลง จางคายลง วิราคานุปสี แล้วก็ไม่มีเลย วิปัสสีสี่ อนิจจาอนิจจานุปัสสี วิราคานุปัสสี นิโรธา นุปัสสี เห็นนิโรธเห็นความดับไป เห็นความน้อยแล้วก็ น้อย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 แล้วดับ หมด เนี่ย จะเรียกว่านิพพานก็ได้นะจะเรียกแทน เป็นคำไวยพจน์กันก็ได้นะคำว่านิโรธหรือว่านิพพานนี่ก็พอได้นะ ปฏินิสคาปฏินินิสคานุปัสสี อีกตัวที่สี่นะ วิปัสสีสี่เนี่ย ก็เห็นความสลัดคืนนะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย ผัสสะก็ไม่ได้ดูดก็ไปหาเลยนะ เอ่อ เหมือนกับเป็นแม่เหล็กให้เราชอบเห็นของชอบชอบอ่ะ ด้านอาหารการกินเนี่ยแหละนะโภชนาการเนี่ยโภชเนมตัญญุตาเนี่ยนะ เจออาหารชนิดนี้ไม่ได้นะใจมันดูกิเลสมันโอ้ดิ่งเอาหาเลยนะเออ เนี่ย เห็นไหมเห็นอาการมันไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องอ่านให้รู้ได้เราต้องพรากออกมาตัดมันบ้างนิด มันจะดิ้นไปขนาดไหนอืม มันจะตายไม่ตาย <laughs> เราจะตายไหม ทำไมกินสิ่งที่เคยชอบเคยแซ่บเคยนัวเคยอร่อยอร่อย ในรสอสัทธะของมันเนี่ยนะ รสอร่อยรสรสจริงรสปลอมรสอร่อยเนี่ย รสปลอมรสกิเลสเนี่ยนะ รสอร่อยคือรสปลอมนะ ไม่ใช่รสแท้รสจริง อ้าว ถามผลไม้ มา ลำไยอ้าว ลำไยรสมันเป็นยังไง หวานช่างมันมันหน่อยเนาะ เออลิ้นจี่ก็รสลิ้นจี่ลำไยก็รสลำไยมะม่วงก็รสมะม่วงทุเรียนก็รสแบบทุเรียนด้วยว่าหมอนทองไม่หมอนทองอะไรก็แล้วแต่ภูเขาไฟหรือว่าไม่ภูเขาไฟอะไรนะมันก็เออมีทุเรียนมันก็มีหลายพันธุ์เหมือนกัน รสกล้วยมะละกออะไรก็รสของมันธรรมชาติของมันไง แต่รสอร่อย คือรสอาสาทะนี่คือรสแห่งกิเลส รสกิเลส อุปทานใครอุปทานมัน ว่าอะไรของใครของมันนะ บางคนว่า ส้มตำสูตร สูตรแพทย์วิถีธรรม <laughs> สูตรหมอเขียวใครเคยกินบ้าง ส้มตำสูตรหมอเขียว บางคนว่า แซ่บเหมือนกันนะเออแบบนี้อะไร ดีนะเออแซ่บของเขาเนาะ เออเนี่ย ก็รส รสสูตรหมอเขียว แพทย์วิถีธรรม ถ้าส้มตำสูตรโยมเล็ก อืมก็นี่ก็อุปทานสูตรโยมเล็กนะเออ อีกแบบหนึ่ง ได้เหมือนกัน นั้นรสอร่อยรสแซ่บรสนัวเนี่ยเป็นรสอุปทาน รสแห่งกิเลสถ้ารสจริงก็สิ่งนี้นั้นธรรมชาติของ ผลไม้ผักชนิดนั้นเออ ก็รสธรรมชาติของมัน สะเดามันก็ รส ขม ก็มีบางชนิดเหมือนกันนะ สะเดาบางชนิดก็มันมัน ไม่ค่อยขมเท่าไหร่มีมันอาจจะมีน้อยพันธุ์ส่วนมากก็ ขมมะระขี้นก ขม แต่เออเขานิยมมาทำอาหารเนี่ยนะ มะระขี้นกนะ เขาบอกว่าคนแก่ ชอบกินของขม จริงเปล่าไม่รู้นะ ไม่จริงบ้างไม่จริงบ้าง เออชอบนะ ผักอะไรผักสาบเคยกินไหม ผักอีนูนเดียวกันแหละนะ รู้จักผักอีสานหรือผักสาบผักอีนูนเคยไปเก็บในป่าอย่างบางทีพอแล้วก็เคยเคยไปเก็บนะ ผมก็เคยไปเก็บมันอยู่ในป่ามันงอกเอง เอาเอาลูกมาต้มกินน้ำพริกกินเอาดอกมันก็ได้ยอดอ่อนๆมันก็ได้ใบอ่อนมันก็ได้นะมันขมแปร่มแปร่ม แต่ก็ขมน้อยกว่าไอ้สะเดา ขมน้อยกว่าบอระเพ็ด ไอ้ฟ้าทลายโจรนะนะ อ้าว มองไปมองมา ในหมดเวลาแล้ว เออ รู้จักเลยนะถังขยะใหญ่นั่นอยู่ที่ใจ เรานี่เองนะ ต้องกวาดขยะออกจากใจเราให้ได้ ฉลองปีใหม่นะพุทธศักราชใหม่นี่สองห้าหกแปดเนี่ยนะอย่าสะสมขยะในใจเราให้มากนักเลย ต้องให้มันลดน้อยลงนะทำมันไม่หมดนะให้หมดหมดลงลดลงลดลงก็แล้วกัน เจริญธรรม